ขยับไปอีกนะ
แลนว่าวบรรยากาศแลนว่าวจ้ะ
อ้าว
เบิ่งหม่องแลนว่าว มีแต่ขีดตะโลกแบบใหญ่ๆ
ไม่ได้ถ้ารู้เบิด รู้ ต้องลงมาก่อน ต้องลงมาอีกก่อน
ก็มีลมอยู่เด้ล่ะ ขี่ไถ หม่องแล่นว่าว นี่เด้ก็ล้มแล้วเด้ พี่ตอมก็บ่เอียงไปทางนู้น
ลองเก็บมันหัวบ่ดี ลองเก็บมันบ่แน่น
ช่วงนี้ลมดีจ้ะ บรรยากาศของ เด็กน้อยชนบทเนาะจ้ะ เล่นว่าวก็ดีกว่าเล่นโทรศัพท์อยู่บ้าน หาเล่นแบบนี้ ธรรมชาติดีเลยจ้ะ ได้แล่นออกกำลังกายพร้อมจ้ะ คือว่าเอียงไปทางนั้น นี่แม่ล้มมาทางนี้ นี่เจเจไปอยู่
เขาไปปล่อยทางผูได้ปล่อยทางนี้ เราต้องเกี่ยวคอแกทะลุวะ ทะลุมาบดี
ลมดีแล้วครับ เจเจ
ลมมาแล้วเดี๋ยวยังมาทะลุบดีอยู่
โอ้โห
อย่างแม่ ตัวอย่าง
ลมอ่ะ มันเป็นหยังล่ะช่าง เป็นหยังครับ มัดบ่แน่น
บ่ฮู้ดอกว่าผมเป็นไผ
เป็นไผล่ะครับ
บ่เห็นน่ะ
เห็นอยู่ครับ
ใครล่ะครับ
น้องจีจีล่ะครับ ไปบอกมาแลนนี่
มันขึ้นมึงนี่ล่ะขึ้น
<laughs> มันว่าเป็นตาแลน
ว่าเป็นแต่แรกแต่ว่ามันขึ้น
นี่เนี่ยมันเป็นก้อนขี้ดินอย่างนี้อ่ะ
ใครบอกให้ไถยังเสีย
ก็ไถ หญ้าจะได้ไอ้นี่ไงให้หญ้าเกิดขึ้นไหม เอามันเป็นบ่ล่ะครับ
มันเป็นเหรอ
โอ้เอาเทะ
ไปดอมนั่งลงก่อน
โอ้
มันยังไม่เน่น
โอ้ยคักแน่ คักแน่เนาะครับ มัดดีๆอย่าให้หลุดเด้อครับ มัดธนูติครับ
ครับ ฮอน ธนูดังดี
แล้วดึงลงมาเฮ็ดหยังคือขึ้นแล้ว
บอดอกมาใส่ธนูกับ
โอ้ใส่ธนู
ดอมันบ่ดัง บ้านเสียมเขาดังแบบสับเร็วกว่ากี่ ดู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  บ้านเสียม
มัดเถอะครับ วาวใหญ่กว่าคนเลยอ่ะ แม่นบ่ครับ
ดีก็ทำ
ถอยมา จะไปทางไหนล่ะครับ
ไป หนาไปหนาประตู
วาวกับฝนลมกำลังมานี่
ได้ลงคนได้
นี่แหมมาอยู่ตรงนี้แหม เจเจ เบิ่งหม่องแล่นว่าว
เราจะเสือกยาวไหลอย่าเสือกยาวไหล
เดี๋ยวนะครับ จะพึ่งนะครับ
ลงมาเร็ว ลงมาอยู่ ลงมีอยู่ เอาเลย
โอ้ อ๋อ ยืนอยู่เฉยๆ ไม่ได้วิ่ง
ขึ้นบ่ล่ะ
ดึง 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 สังเกตคือว่าเอาอยู่บ้านมาแล่นล่ะครับ หมีคือว่าปล่อย <laughs> ตกแล้ว มือจับ ตกแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย